สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดวันนี้นะครับ ก็ วันนี้ วันอาทิตย์แรกของเดือนพฤษภาคม 2568 นะครับ ท่ามกลางสถานการณ์ที่รุมเร้าในเรื่องของราคาสินค้าทางการเกษตรที่ตกต่ำในปีนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวนะครับข้าวมันสำปะหลังหรือว่าปาล์มน้ำมันนะครับ รวมทั้งยางพาราก็ มีการถอยราคาลงมาก็ถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่ สินค้าทางการเกษตรราคาตกต่ำนะครับ แล้วก็ ยังมีสินค้าตัวหนึ่งนะครับซึ่งค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงที่สุด เมื่อสหรัฐอเมริกานะครับประกาศขึ้นภาษีนำเข้า สินค้าทางการเกษตรหรือว่าสินค้าทุกชนิดจากประเทศไทยเนี่ย มันมีในส่วนของสินค้าทางการเกษตรที่เราส่งเข้าไปยังอเมริกาสหรัฐอเมริกาเป็นโดยตรงเลยก็คือในเรื่องของข้าวนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะมาวิเคราะห์แนวโน้มราคาข้าวในช่วงปลายปี 68 ต่อเนื่องต้นปี 69 นะครับช่วงปลายปี 68 นี้เป็นช่วงที่ข้าวนาปีจะออกเยอะนะครับแล้วก็ช่วงต้นปี 69 เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ข้าวนาปรังออกเยอะมาดูว่าสถานการณ์ทิศทางราคาจะเป็นยังไงท่ามกลางสถานการณ์ปัจจัยลบที่รุมเร้ามากมายนะครับในส่วนของข้าวนะครับ สำหรับก่อนอื่นนะครับฝากไว้ฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตสอเกษตรนะครับฉีดได้ทั้งข้าวอ้อยมันสำปะหลังแล้วก็พืชทุกชนิดนะครับสามารถฉีดได้บ่อยตามต้องการนะครับ1ซองใช้ได้ประมาณ 5-10 ไร่นะครับ ปกติราคา500 บาทนะครับเรามาจัดโปรในช่วงเดือนพฤษภาคมก็คือลดเหลือ179 บาทสั่งตั้งแต่2ซองขึ้นไปฟรีค่าส่งนะครับแล้วก็ พิเศษถ้าสั่งตั้งแต่5ซองขึ้นไปลดเหลือซองละ170 บาทนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจเฉพาะโปรโมชั่นในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับโดยเฉพาะท่านผู้ชมที่กำลังจะปลูกข้าวนะครับใช้ได้ผลดีนะครับฉีดได้ตั้งแต่ช่วงที่เขาเริ่มแตกใบนะครับพืชทุกชนิดนะครับ เรามีสารตัวพิเศษก็คือสารที่ช่วยในการแตกใบนะครับสารที่ช่วยในการแตกตัวสำหรับท่านผู้ชมที่ปลูกมันก็เอาไปแช่ท่อนพันธุ์มันได้นะครับก็การันตีด้วยยอดขายเดือนหนึ่งเป็นจำนวนมากก็ฝากไว้สำหรับฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตสอเกษตรนะครับ ท่านผู้ชมที่สนใจก็สั่งซื้อได้จาก ด้านขวามือผมนี่ครับจะโทรมาสั่งซื้อหรือว่าจะ ไลน์มาสแกนไลน์สั่งซื้อก็ได้นะครับหรือจะ ถ้าท่านผู้ชมที่รับชมผ่านในส่วนของเพจก็สามารถที่จะ inbox มาสั่งได้นะครับ179 บาทใช้ได้ประมาณ5ไร่นะครับ5 ถึง 10 ไร่นะครับ10 ไร่นี่คือตกไร่ละประมาณ17 บาทเองนะครับก็คือฉีดได้บ่อยนะครับ1สัปดาห์ฉีดได้เห็นผลทันตาเห็นนะครับเขียวขึ้นทันตาเห็นแล้วก็แตกใบเร็วขึ้นนะครับก็ฝากไว้นะครับสอเกษตรนะครับบายสอเกษตรวันหยุดนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของทิศทางแนวโน้มสถานการณ์ราคาข้าวนะครับ ในช่วง ปลายปี 68 แล้วก็ถึงต้นปี 69 สถานการณ์ราคาจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ปัจจัยลบนะครับที่รุมเร้าในส่วนของราคาข้าวเรารับรู้มาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วแล้วนะครับปลายปี 67 ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้ราคาข้าวดิ่งต่อลงมาเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะข้าวนาปรังปกติขายได้ ตันละหมื่นนะครับตันละหมื่นนิดๆด้วยซ้ำกลายเป็นว่าในช่วงปีนี้ในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยข้าวนาปรังข้าวเปลือกนะครับขายได้ประมาณตันละ 6-7 พันนะครับก็ถือว่าราคาร่วงมาหนักปัจจัยที่ร่วงหนักก็คือในเรื่องของการส่งออกนะครับในช่วงปี 66 67 มาถึง 66 มาถึงประมาณกลางปี 67 ก็คือทางประเทศอินเดียนะครับซึ่งเป็นคู่แข่งในการส่งออกข้าวรายใหญ่ของไทยเนี่ยเขามีนโยบายในเรื่องของการงดส่งออกข้าวนะครับทำให้ไทยเราได้อานิสงส์จากการที่อินเดียไม่ส่งออกนะครับเราก็เลยส่งออกข้าวได้เยอะมากที่สุดเป็นประวัติการในช่วงปี 67 นะครับทะลุ9ล้านตันเกือบ 10 ล้านตันนะครับแต่หลังจากนั้นพอประมาณปลายปี 67 เนี่ยอินเดียเขาก็กลับลำนะครับก็คือเปลี่ยนเป็นในเรื่องของกลับมาส่งออกเหมือนเดิมทำให้เราต้องสูญเสียตลาดตรงนั้นไปที่อินเดียเขาจะกลับมาทวงคืนในส่วนของตลาดข้าวตรงนั้นไปประมาณ 3-4 ล้านตันนะครับก็แน่นอนนะครับก็จะส่งผลทำให้ในส่วนของ ปริมาณที่เราส่งออกก็จะลดลงนะครับก็ส่งผลทำให้ราคาข้าวในช่วงต้นปี 68 ลดลงไปด้วยแต่ต่อมานะครับหลังจากนั้นในช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับมีปัจจัยใหม่เข้ามาซึ่งถือว่าเป็น คลื่นใหญ่พอสมควรนะครับกระทบทุกประเทศทั่วโลกก็คือในเรื่องการที่ทางสหรัฐอเมริกาประกาศขึ้นภาษีทางการค้าไทยก็โดนไปด้วยนะครับเราโดนขั้นต่ำไป 10% นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็ขึ้นมาเป็น 36% ก่อนที่เขาจะผ่อนผันให้ประมาณ 90 วันนะครับแต่อย่างไรก็ตามภาษีตรงนี้ก็ยังมีอยู่นะครับแน่นอนจะส่งผลกระทบต่อราคาข้าวไทยที่ส่งออกไปยังสหรัฐอเมริกาแน่นอนนะครับจะทำให้ข้าวเราราคาสูงขึ้น 20-30% นะครับเราก็จะสู้ในส่วนของทางด้านประเทศคู่แข่งหลักๆอย่างเช่นเวียดนามไม่ได้นะเพราะว่าราคาข้าวเขาก็จะถูกกว่าก็จะเป็นตัวกดดันทำให้ราคาข้าวเนี่ยร่วงลงไปอีกเราก็จะส่งออกได้น้อยนะครับทำให้ราคาข้าวในช่วงปลายปี 68 ซึ่งเป็นช่วงที่ข้าวนาปีจะออกเยอะเนี่ย ราคาก็น่าจะต่ำนะครับต่ำกว่าปีที่แล้วค่อนข้างจะเยอะเลยถ้าเทียบกับข้าวนาปรังนะครับแล้วก็น่าจะต่อเนื่องจนถึงช่วงต้นปี 69 นะครับซึ่งจะส่งผลกระทบเป็นระลอกระยะยาวนะครับทั้งนี้ต้องจับตาดูสถานการณ์ในส่วนการที่รัฐบาล ที่จะไปเจรจานะครับว่าจะลดได้มากน้อยขนาดไหนนะครับต่อให้ลดได้นะครับก็ยังมีฐานที่เป็น 10% อยู่นะครับตอนนี้ขึ้นไปแล้ว 10% นะครับไปเจรจาเพื่อให้ลดไม่ถึง 36 นะครับ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ข้าวในช่วงปลายปี 68 ต้นปี 69 เนี่ยราคาน่าจะต่ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตลาดส่งออกที่เราถูกอินเดียแย่งไปส่วนหนึ่งแล้วก็การส่งออกไปยังสหรัฐอเมริกาจะมีปัญหารวมทั้งที่สำคัญเศรษฐกิจทั่วโลกน่าจะหดตัวนะครับ เนื่องจากสหรัฐอเมริกาไปสร้างกำแพงภาษีทางการค้าไปทั่วโลกแล้วก็เกิดสงครามการค้าขนาดใหญ่ระหว่างสหรัฐอเมริกากับประเทศจีนนะครับซึ่งเป็นประเทศมหาอำนาจเนี่ยแน่นอนส่งผลต่อเศรษฐกิจโลกแน่ๆนะครับแล้วก็จะส่งผลทำให้ในส่วนของการส่งออกข้าวไทยเนี่ยลดลงก็ส่งผลกระทบมายังพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนะครับราคาข้าวในช่วงปลายปี 68 ถึงต้นปี 69 เนี่ยช่วงข้าวนาปีออกแล้วก็ข้าวนาปรังออกราคาน่าจะต่ำกว่านะครับน่าจะต่ำกว่าปี 67 แน่ๆแล้วก็ คงภาวนาว่าอย่าต่ำไปมากนักนะเพราะว่าช่วงนี้ราคาก็ต่ำมากอยู่แล้วนะครับก็เป็นข้อมูลที่มาวิเคราะห์แล้วก็มาแชร์แลกเปลี่ยนกับทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ